กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Soft Channel นะครับ ในครั้งนี้ผมจะนำเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ซี ซี กลุ่ม Ailment Debuff กันนะครับ Ailment Debuff คืออะไรนะครับ Ailment Debuff ก็จะมีอยู่ สาม อย่าง ก็คือคำสาป พิษ แล้วก็ไฟไหม้นะครับ ทั้ง สาม อย่างเนี่ยเป็น Debuff ที่สร้างความเสียหายให้ศัตรูทุก turn นะครับ ซึ่ง ซี ซี ในกลุ่มนี้แม้ว่าจะมีการสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อย แต่มันก็ช่วยสนับสนุนการทำงานให้ทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับ โดยเฉพาะกับ Servant บางตัวที่เล่น combo กับ Ailment Debuff นะครับ เอาละเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ซี ซี ในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ซี ซี กลุ่ม Ailment Debuff ทั้งหมดจะมีอยู่ หก ใบนะครับ เป็น ซี ซี ระดับ สาม ดาว สี่ ใบ แล้วก็ระดับ สี่ ดาว สอง ใบนะครับ เอาละมาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละใบทำอะไรได้บ้างนะครับ มาถึง ซี ซี ใบแรกนะครับ ซี ซี ใบแรกนี้ก็คือ Legendary Beast of the Grove ตัว ซี ซี ใบนี้มีลักษณะการทำงานก็คือเมื่อใช้ Command Card ที่สวมใส่ ซี ซี ใบนี้โจมตี มันจะทำงานทันทีนะครับ โดยมีเอฟเฟกต์เพียงอย่างเดียวก็คือ เมื่อโจมตีแล้วเป้าหมายที่ถูกโจมตีจะติดสถานะคำสาปนะครับ ซึ่งจะสร้าง damage ห้าร้อย หน่วยเป็นระยะเวลา สาม turn ตัว ซี ซี นี้มันเหมาะกับการเล่นกับ Servant ที่เน้นการใช้คำสาปนะครับ ซึ่งณตอนนี้สายนี้ยังไม่ค่อยนิยมนะครับ แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังเอามาใช้ได้นะครับ โดยเอามาใช้ตัดพวก buff กล้ามเขียวที่มีจำกัดจำนวนครั้งนะครับ ซึ่งด้วยโอกาสที่มันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันทำให้ตัว buff กล้ามเขียวมันต้องทำงานทันทีนะครับ อันนี้มันก็เป็นวิธีการใช้อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ซี ซี ประเภทนี้มันเป็นการ debuff ใส่อีกฝ่าย ค่า Resistance ของอีกฝ่ายเนี่ยมีผลกับการติดหรือไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าศัตรูตัวไหนที่มีความต้านทานสูง คำสาปของเราอาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วย เอาแล้วนะครับ มาถึงตัว ซี ซี ใบที่สองนะครับ ซี ซี ใบนี้ก็คือ Gentleman with Brilliant Goatee Command Seal นะครับ ตัว ซี ซี ใบนี้ทำงานเหมือนตัว ซี ซี ใบแรกเลยนะครับ ก็คือเมื่อใช้ Command ที่สวมใส่ ซี ซี ใบนี้โจมตี มันจะทำงานทันทีนะครับ ซึ่งก็มีเอฟเฟกต์เพียงเอฟเฟกต์เดียวเช่นกัน ก็คือทำให้เป้าหมายติดสถานะไฟลวก และสร้าง damage ห้าร้อย หน่วยเป็นระยะเวลา สาม turn นะครับ ด้านคุณสมบัติของตัว ซี ซี ใบนี้จัดว่าธรรมดานะครับ แต่เมื่อใช้ควบคู่กับตัว ซี ซี อย่าง Honey Lake แล้วตัว ซี ซี ใบนี้มันจะทำให้ Honey Lake ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งถ้าใครมี Honey Lake แบบเต็มตัว ซี ซี ใบนี้มันจะดีมากนะครับ และมันจะเล่นคู่กับตัว Swan ที่มีความสามารถในการเผานะครับ มันทำให้การโจมตีมันสูงขึ้น และก็โจมตีได้อย่างต่อเนื่องด้วย เงื่อนไขการทำงานเพียงอย่างเดียวของ Honey Lake มีเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือมันจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเป้าหมายติดสถานะไฟลวก ซึ่ง ซี ซี ใบนี้จะเป็นใบเบิกทางให้ตัว ซี อี ใบนั้นทำงานนะครับ ซึ่งมันเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว มาถึงความสามารถของตัว ซี ซี ใบถัดมานะครับ ซี ซี ใบนี้ก็คือ Two Crimson Immortal Maiden Command Seal นะครับ ตัว ซี ซี ใบนี้มีลักษณะการทำงานเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเมื่อใช้ Command ที่สวมใส่ ซี ซี ใบนี้โจมตีจะทำงานทันทีนะครับ ทางด้านเอฟเฟกต์นั้นมีอยู่ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกเลยจะทำให้เป้าหมายติดสถานะไฟลวกสร้าง damage สามร้อย หน่วยเป็นระยะเวลา สาม turn นะครับ และก็จะเพิ่ม damage critical ในใบที่สวมใส่ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว ซี ซี ใบนี้ก็เป็นใบที่ทำงานค่อนข้างดีนะครับ เพราะนอกจากจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดสถานะไฟลวกแล้วก็ยังเพิ่ม damage critical ให้อีกด้วย แน่นอนว่าตัว ซี ซี ใบนี้มันใช้ควบคู่กับตัว ซี อี Honey Lake ได้อย่างดีนะครับ เหมือนใบก่อนหน้านี้เลยนะครับ มาถึงความสามารถของ ซี ซี ใบถัดมานะครับ อันนี้เป็นสี่ดาวแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจินแลมนะครับ ลักษณะการทำงานของตัว ซี ซี ใบนี้ก็เหมือนใบอื่นเลยนะครับ ก็คือเมื่อใช้ Command Card ที่สวมใส่ ซี ซี ใบนี้โจมตีมันทำงานทันทีนะครับ โดยจะมีเอฟเฟกต์อยู่ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกเลยจะได้รับดาวทันที สอง ดวงนะครับ และอย่างที่ สอง ก็คือจะทำให้เป้าหมายติดสถานะไฟลวกสร้าง damage สามร้อย หน่วยเป็นระยะเวลา สาม turn นะครับ ทางด้าน damage ไฟลวกเนี่ยเราไม่ค่อยแคร์เรื่องตัว damage มันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้แรงหรอก ยกเว้นเสียแต่เราจะใช้ควบคู่กับใบที่มันยกระดับความเสียหายจากการติดสถานะไฟลวกนะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ตัวเซแวนที่ใช้ตัว ซี ซี ประเภทไฟไหม้เนี่ยจะใช้ควบคู่กับ ซี อี ที่ชื่อว่า Honey Lake ซึ่งใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ดาวตั้งสองดวงแน่ มาถึง ซี ซี ใบถัดมานะครับ ซี ซี ใบนี้ก็คือ Command Seal of Friendly Corrupted เอฟเฟกต์ของตัว ซี ซี ใบนี้มีอยู่ สอง อย่างนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งมันเป็นข้อเสีย เอฟเฟกต์หลักก็คือจะทำให้เป้าหมายติดสถานะพิษนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหาย หกร้อย หน่วยเป็นระยะเวลา สาม turn นะครับ ซึ่งในส่วนของผลเสียก็คือเราจะได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ เมื่อใช้ Command Card ที่สวมใส่ใบนี้โจมตี ซึ่งผลนี้จะไม่ทำให้เราเสียเลือดจนต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะไม่ตายจากผลของ ซี ซี ใบนี้นั่นแหละ ซึ่งถ้าเราใช้ตัว ซี ซี ใบนี้บ่อยๆ เราก็ลดเลือดไปเรื่อยๆนะครับ ตัว ซี ซี ใบนี้เป็นตัว ซี ซี สร้างสถานะพิษเนาะ ซึ่งมันจะใช้ควบคู่กับตัวสแวนที่เน้นการโจมตีด้วยพิษ หรือไม่ก็มีพิษเป็นเงื่อนไขในการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม เช่นโรบินฮูดนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นตัวใบที่เหมาะกับโรบินฮูดอย่างมากนะครับ ถ้าใครใช้โรบินฮูดเป็นหลักใบนี้ก็เป็นใบที่ช่วยเสริมให้ตัวโรบินฮูดทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ มาถึงใบสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับ ตัวใบนี้ก็คือ Great Witch Weed Polite นะครับ ตัวลักษณะการทำงานเหมือนกันทุกประการนะครับ และก็มีเอฟเฟกต์อยู่ สอง อย่าง อย่างหนึ่งเป็นข้อเสียนะครับ เอฟเฟกต์หลักก็คือจะทำให้เป้าหมายติดสถานะพิษ สร้างความเสียหาย หนึ่งพัน หน่วยเป็นระยะเวลา สาม turn นะครับ แต่จะมีข้อเสียอยู่ที่ว่าเป้าหมายที่ถูกโจมตีจะฟื้นฟู เอช พี สามร้อย หน่วยนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียนะครับ ก็คือ heal ให้ฝ่ายตรงข้าม สามร้อย หน่วย การสร้างความเสียหาย หนึ่งพัน หน่วย แต่ว่าฟื้นฟู สามร้อย หน่วยเนี่ย ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะ เพราะว่าผลพิษมันติด สาม turn เลยดี เพราะว่าผลพิษมันติดสาม turn เลยทีเดียว แต่โดยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้สนใจเรื่อง damage จากพิษอยู่แล้วนะ เพราะปัจจุบันการเล่นสแวนกลุ่มพิษเนี่ยมันยกระดับความเสียหายได้ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ และก็เล่นค่อนข้างยากด้วย และใบนี้มีประโยชน์อะไรนะครับ ใบนี้มันจะมีประโยชน์กับตัวโรบินฮูดอย่างมากนะครับ ขอแค่เป้าหมายติดสถานะพิษตัวโฮกุของโรบินฮูดก็รุนแรงขึ้นแล้วนะครับ ก็เหมือนใบก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็แนะนำตัวโรบินฮูดให้สวมใส่ตัว ซี ซี ใบนี้อีกเช่นกันครับ ซี ซี ในกลุ่ม Ailment Debuff ทุกอันนะครับ มันจะมีข้อเสียอยู่ที่ว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามต้านทานสูง โอกาสที่จะติดมันจะน้อยลงนะครับ ถ้ามันต้านทานสัก ห้าสิบ เนี่ย โอกาสติดก็ครึ่งต่อครึ่งแล้ว แต่โดยส่วนใหญ่แล้วตัวที่เราเจอมักจะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าโอกาสติดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งหากถามว่าตัว ซี ซี ใบนี้ไม่เหมาะกับการเล่นแบบไหนนะครับ มันจะไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเจอ challenge หรือว่าสแวนที่มีการต้านทาน debuff สูงๆ หรือสแวนที่มี buff กล้ามเขียวแบบบุฟเฟ่เนี่ย มันจะใช้งานค่อนข้างยากนะครับ และตัว ซี ซี ใบนี้โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอามาทำเป็น damage หลักอยู่แล้ว มันจะเป็น damage ที่เอาไว้เสริมเงื่อนไขในการทำงานให้สมบูรณ์นะครับ ซึ่งในอนาคตถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมันอาจจะทำให้ตัว ซี ซี กลุ่มนี้มันทำงานได้ดีขึ้นนะ แต่ณปัจจุบันยังไม่มีเท่าไหร่ และการจัดทีมยื้อที่ใช้ Ailment Debuff พวกนี้มันทำได้ค่อนข้างยากด้วย เอาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการพูดถึง ซี ซี ในกลุ่ม Ailment Debuff ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ซึ่งในครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำว่ากด Subscribe เพื่อติดตามตัว Channel นี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ